Hello
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
เกรซ เข้าเรื่องเลยแล้วกันค่ะ
ไม่เข้ารายการเหมือนรายการวิทยุมากเลย
เกรซ <chuckles> เข้า เข้ารายการเลยแล้วกัน อยาก อยากจะคุยกับเกรซวันนี้นิดหนึ่งเรื่องของ เอ่อ การเปลี่ยนผ่านพลังงานครั้งสำคัญของยุโรป อะ ตามหัวข้อเลย เดี๋ยวเอาอย่างงี้นะ
หลังจากเจอสงครามยูเครน เราก็ไม่กลัว ไม่หวั่นนะ
ใช่ไหมคะ เออ ไม่หวั่นเนาะ ยังหาแหล่ง แหล่งพลังงานสีเขียวได้ ได้อีกหลาย ๆ แหล่ง งั้นมานั่งคุย คุยกันเลยดีกว่าเกรซคะว่าทำไมยุโรปถึงให้ความสำคัญ อ่า วันนี้จั่วหัวไว้อย่างงี้ แต่ว่าพลังงานที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องของ Green Hydrogen นะคะ จั่ว จั่วหัวไว้อย่างงี้ ก็เลยอยากถามเกรซว่าแล้วทำไม ทำไมสหภาพยุโรปเนี่ยถึงให้ความสำคัญกับ กับ เอ่อ Green Hydrogen น่ะค่ะ
ก่อนอื่นเลยเนี่ย ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า Green Hydrogen คืออะไรนะ บางคนก็รู้จักอยู่แล้วแหละ เพราะคนพูดถึงเยอะมาก
อืม
อ่า สำหรับท่านที่ไม่รู้จักก็คือ เอ่อ พลังงานไฮโดรเจนที่สร้างมาจากน้ำและพลังงานหมุนเวียน เพราะฉะนั้น
อืม
ทั้งกระบวนการจะไม่มี ก เอ่อ
ไม่มีคำ
ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ใช่แล้ว ความสำคัญเหรอคะ
โอเคงั้น ใช่ค่ะ ความสำคัญว่าทำไม
ที่จีถามเมื่อกี้ ก็เพราะว่า เราทุกคนต้องการจะไปที่ Net Zero เพราะเราอยู่ไม่ได้แล้วกับอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นทุกปี
อืม
ใช่ไหมคะ เราพยายามจะกดให้อุณหภูมิโลกไม่สูงขึ้น ถ้าเรายังใช้ชีวิตปัจจุบันต่อไปที่ไม่คำนึงถึงเรื่องเอ่อ
ค่ะ อือฮึ
Net Zero หรือเรื่องพลังงานสะอาด อ บ้านเราก็จะร้อนขึ้นทุกปี แล้วก็ฝุ่น เรื่องฝุ่นก็มีทุกปี เยอรมันเนี่ยฝุ่นมากกว่ากรุงเทพ ช่วงเนี้ยหน้าหนาว
โอเค
น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก อาทิตย์ที่แล้วคือค่า พี เอ็ม สูงมากนะ
ค่ะ
แล้วก็ มันจึงสำคัญว่าทำอย่างไร
<chuckles>
เพราะว่าถึงเราจะใช้พลังงานที่ Biomass หรืออะไรที่มัน เอ่อ Low carbon แล้วเนี่ย แต่มันก็ยังมีคาร์บอนอยู่
อืม ค่ะ
ไฮโดรเจนสีเขียวก็คือเป็น solution เดียว Only one solution ที่เราจะไปที่
อืม ค่ะ
Net Zero ที่แท้จริงค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้ทำไมเป้าหมาย เป้าหมายหลัก เอ่อ ของยุทธศาสตร์ของไฮโดรเจนสีเขียวของสหภาพยุโรปเนี่ยคืออะไร?
แอบโชว์ โชว์รูป
นี่ วันนี้มีภาพให้เห็นชัดเจน
อา มีภาพให้เห็นว่า Hydrogen Tank แล้วก็อนาคตกับ Transportation เราก็จะมีการใช้ไฮโดรเจนเข้ามาเนาะ ขอโม้ต่อ
ค่ะ
โม้ต่อยังไม่ตอบคำถามว่าเป็นรูปเครื่องบินอันนี้ ล่าสุดมีบริษัทสตาร์ตอัปในรัฐใกล้ๆ Düsseldorf นี่แหละ ได้
ค่ะ
ทำการเปิดตัวโครงการว่า เขาเอาไฮโดรเจนมา แทงก์มาไว้ในสนามบินแล้ว จะมีโครงการใหญ่ของสนามบิน Düsseldorf เนาะ
อือฮึ
ก็
ค่ะ
Infrastructure พวกการผลิตพลังควัน ความร้อนหรือไฟฟ้าก็จะ base ไฮโดรเจน แล้วก็ตัวเครื่องบินเองในอนาคตก็จะใช้ไฮโดรเจนด้วยนะคะ
อือฮึ ค่ะ
เป้าหมาย
โอ้
ยุทธศาสตร์เหรอ
ค่ะ
ก็คือเขาบอกว่าปี
ใช่ค่ะ
สองพันห้าสิบ ใช่ไหม ที่ทุกคนแบบปักหมุดไว้ว่า เราจะไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำตอนนี้ก็คือสร้าง
ค่ะ
Infrastructure ของทั้งยุโรปให้เป็นพื้นฐานการใช้ไฮโดรเจนเนาะ แล้วก็ส่งเสริมลงทุนเข้าไปที่เรื่องเทคโนโลยีค่ะ
โอเค ค่ะ แล้ว แล้วอย่างงี้ประเทศสมาชิกเนี่ยมีบทบาทยังไงในการผลักดันให้ยุทธศาสตร์เนี้ยเป็นไปได้อะค่ะ
หลัก ๆ เลยก็พี่ใหญ่ยุโรป เยอรมัน ฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็มีเอ่อ
ค่ะ
ถึงตอนนี้ Brexit ไปแล้ว แต่อังกฤษก็เป็นพี่ใหญ่ยุโรปเหมือนกัน
อือฮึ
ก็ ตามที่ไปงาน Exhibition Technology Exhibition หรือพวก Conference พวกนี้เขาก็จะมาโชว์เทคโนโลยีกัน อ่า ประเทศใหญ่
ค่ะ
ๆ อย่างเงี้ยค่ะ นะก็วางแผนเรื่องทุน
โอเค
ต้องลงทุนเท่าไรเนาะ เพื่อจะผลิตให้ประเทศแบบพลิกออกมาเป็น Based on ไฮโดรเจนสีเขียวนะคะ
แล้วอย่างงี้ เอ่อ เขามีมาตรการสนับสนุน มีนโยบายมาตรการสนับสนุนอะไรบ้างที่ทำให้เกิดการผลิตไฮโดรเจนสีเขียว ณ ปัจจุบันเนี้ยค่ะ
นโยบาย
มาตรการเพื่อเป็นการสนับสนุน
เช่น
อะฮะ ค่ะ
เช่น เอ่อ กำหนดว่าเราจะต้อง
เคยได้ยินเรื่องธนาคาร ค่ะ โทษทีค่ะ
<chuckles> เคยได้ยินเหรอ ธนาคาร
ธนาคารไฮโดรเจน
ก็ยังไม่เคยได้ยิน ยังยังไม่เคยได้ยินธนาคารไฮโดรเจน
เคยได้ยินเรื่องนั้น
แต่ก็
อืม
ก่อนอื่นเลยไฮโดรเจนผลิตมาจากน้ำและ
อือฮึ
พลังงานหมุนเวียน เพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างเปอร์เซ็นต์การผลิตพลังงานจากพลังงานหมุนเวียนให้เพิ่มขึ้น เมื่อ
ค่ะ
สาม ปีที่แล้วเกรซไปงาน Exhibition แล้วก็ ก็ไปเดินเรื่องเกี่ยวกับไฮโดรเจนกับ Decarbonization เพราะว่าเขาจัดที่ Düsseldorf ใกล้บ้านก็เลย อ่า ซื้อตั๋วแวะเข้าไปนิดหนึ่ง มันก็เปิดหูเปิดตามากว่า
ค่ะ <chuckles>
แล้วเราก็เดินเข้าไปถามว่า เราอยากเอาเทคโนโลยีเนี้ยเอาไปใช้ที่เมืองไทย คำถามที่เขาถามเกรซมาคำแรกคือ
อือฮึ
"ประเทศไทยผลิตไฟจากพลังงานหมุนเวียนเท่าไรแล้ว?" เกรซอึ้งไปเลย
ใช่
เขาบอกว่า "ถ้าไม่เหลือใช้เนี่ย ก็ไม่ต้องเอาเอน ไฮ ไฮโดรเจนไปลง" <chuckles>
อืม
เพราะฉะนั้น หลักเกณฑ์หลักเลยเนี่ย มาตรการก็คือคุณจะต้องผลิตพลังงานหมุนเวียนให้ได้เยอะมาก ๆ มาก ๆ เพื่อจะนำมาผลิตไฮโดรเจนเนาะ เป็นอันหนึ่ง
อืม
อันที่ สอง ก็คืออย่างที่จีบอก ก็คือธนาคาร สร้างธนาคารไฮโดรเจน เพื่อจะเป็น พอร์ต ซื้อขายกันว่าใครอยากได้ อะไรเงี้ย เอามากองรวมกันที่ pool
อืม
ก็ เอ่อ สนับสนุนโครงการไฮโดรเจนข้ามพรมแดน มีการวางท่อ
ค่ะ
แล้วก็
โอเค
การขนส่งเป็น แท็งก์ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ อย่างสุดท้ายก็คือ
อืม
เอ่อ เพิ่มส่งเสริมการวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อให้ efficiency หรือ cost เนี่ยมันถูกลง efficiency มากขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ
อืม พอพูดถึงเรื่องของการสร้าง สร้างท่อส่งเนี่ย นึกถึงอารมณ์ตอนที่เราคุยกันเรื่องของ เอ่อ Energy Transition เนาะ สมัยก่อนที่เขาขุดเจอบ่อน้ำมัน เขาก็คงแบบเริ่มสร้างท่อส่งน้ำมันอะนะ ตอนนี้ต้องเปลี่ยนมาเป็น ส ท่อสำหรับส่งก๊าซกันแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ แล้วเอ่อ
อื ม
โอเคว่าทุก ๆ การเริ่มต้นเนี่ย มันต้องมีความท้าทายอยู่แล้วล่ะ อยากให้เกรซเล่าให้ฟังเหมือนกันว่า
อืม
ไอ้ ไม่ว่าพรอเจกต์มันจะดียังไง เห็นแล้วแบบ คือมัน มันสวยงามมากนะ คือ source ที่จะมาทำก็ต้องเป็นพลังงานสะอาด แล้วผลิตเป็นพลังงานสะอาด สารตั้งต้นก็เป็นพลังงานสะอาดแล้วเนี่ย
อือฮึ
แต่มันมี มันมีความท้าทายอะไรบ้างไหมคะ ในการที่จะดำเนินนโยบายเนี้ย อือฮึ
ถามตัวเกรซเองเนี่ย สมมุติว่าถ้ายังไม่ไปถามยุโรปนะ แต่ก็
ค่ะ
อย่างเกรซพยายามเอาเครื่องของเยอรมันไปขายให้เมืองไทย
ค่ะ
แล้วบอกว่าเนี่ย เด็กนักเรียนเราอะควรจะเรียนเรื่อง เอ่อ พลังงานยุคใหม่นะ Energy Transition ควรจะเรียนรู้เครื่องไฮโดรเจน
ค่ะ
ควรจะเอาไปใช้
อืม
หรือไม่ก็พลังงานที่เมืองไทยอะ ทุกคนอยากจะ เอ่อ กดคาร์บอนให้ต่ำ ๆ เขาจะต้องเอาเครื่องไฮโดรเจนไป install นะ เพื่อให้พลังงานเขาสะอาดขึ้น
อือฮึ
สิ่งที่ได้รับตอบกลับก็คือ ต้นทุนมันสูง เขายัง study กันอยู่เลย study ไป สาม ปีแล้ว คำตอบยังไม่ออกเลยว่าจะใช้ไม่ใช้ รอให้ยุโรปไปก่อน
อืม
อย่างงี้แหละ กลัว กลัวว่าลงทุนไปแล้วขาดทุน แต่คำตอบมันไม่อยู่ที่เงิน ต้นทุนสูงอยู่แล้ว ความท้าทายก็คือต้นทุนสูง ทุกคนจะแบบกลัวว่ามันจะคุ้มเหรอ แต่ว่า คำตอบมันคือ แพงเท่าไรก็ได้ แต่มันคือ solution เดียว Only one way the door open to net zero
อืม
ก็ ก็เป็นเรื่องต้นทุน นอกจากนั้นแล้วก็คนจะกลัวเรื่องว่าความดันสูง
น่าจะ อือฮึ
ก๊าซไฮโดรเจน
อืม
ความปลอดภัยเป็นยังไง ตอนนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องความปลอดภัย
ใช่
เทคโนโลยีครอบคลุมนะคะ แล้วก็เรื่องการจัดเก็บการขนส่ง คนอาจจะ
อืม
รู้สึกว่ามันยัง ยังไม่เสถียร ยังไม่ ส การวิจัยหรือ พรอดักต์ ยังไม่ stable แต่ทุกคนก็กำลังทำอยู่ มันก็มีที่เสถียรแล้ว
ค่ะ
แต่เราสามารถ ทำให้มันดีขึ้น เพิ่ม efficiency มากขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อือฮึ
จีเคยได้ยินมันมีทั้งไฮโดรเจนสีเขียว ไฮโดรเจนสีฟ้า นี่ถามหน่อยว่าไฮโดรเจนสีเขียวนี่ต่างจาก
ไฮโดรเจนสีน้ำตาลใช่ไหม?
อา แล้วก็มีสีน้ำตาลด้วย ไฮโดรเจนสีเขียวนี่ต่างจากไฮโดรเจนประเภทอื่นยังไงคะ?
อืม ไฮโดรเจนสีเขียวทำมาจากน้ำ น้ำก็คือ เอช ทู โอ นะ แล้วก็พลังงานสะอาดตามรูปนี้เลย
อือฮึ
น้ำและพลังงานสะอาดไม่ปล่อยคาร์บอน จึงได้ชื่อว่าไฮโดรเจนสีเขียว
ค่ะ
ไฮโดรเจนสีฟ้า ไฮโดรเจนสีน้ำตาล ไฮโดรเจนสีน้ำตาลทำมาจาก เอ่อ เป็นไฮโดรเจนที่ผลิตจากพวกแร่ถ่านหิน
อือฮึ คือสารตั้งต้นยังมีคาร์บอนอยู่
เขาจึงบอกว่ามันไม่ใช่ ใช่ ปล่อยคาร์บอนถึงจะได้ไฮโดรเจนออกมา
<chuckles>
และไฮโดรเจนสีฟ้าก็จะทำจากตัว
ค่ะ
Biomass นะ ก็ยังมีเป็น
อือฮึ ก๊าซมีเทนพวก
หารไฮโดรคาร์บอน ใช่
ใช่
ยังมีคาร์บอนน้อย
อืม
คาร์บอนต่ำ แต่ก็ยังมีคาร์บอนอยู่ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดง่าย ๆ คือ level ก็คือไฮโดรเจนสีเขียวนี่คือสะอาดที่สุดแล้วในบรรดาไฮโดรเจนทั้งหมด
ใช่ ไม่มีคาร์บอนเลย
อือฮึ
อืม
ค่ะ แล้วทีนี้ไฮโดรเจนสีเขียวนี่สามารถนำไปใช้ในภาคส่วนไหนได้บ้างคะ?
ก็
อาจจะแบบ อาจจะเป็นคำถามที่ stupid question จริง ๆ มันน่าจะใช้ได้ทุกอุตสาหกรรม <laughs> ใช่
<chuckles> ทุกทุกอย่าง ทุกอย่าง อย่างเช่น Transportation ตอนนี้รถบัสที่
ค่ะ
Düsseldorf ก็เป็นรถบัส รถบัสไฮโดรเจนแล้วเนาะ
ค่ะ ๆ
เอ่อ รถยนต์ เครื่องบิน รถไฟ
อืม
ไฮโดรเจนก็มีที่เยอรมัน
เรือก็มีเนาะ
เอ่อตอนนี้
ที่นอร์เวย์เคยเห็นเรือไฮโดรเจนเหมือนกัน
อาแล้วก็
อืม
Refilling Station นะ ที่เขา เหมือนที่เติมน้ำมันเป็น Gas Station ที่ชาร์จไฟรถยนต์ไฟฟ้า
อือฮึ
แล้วก็ที่ไฮโดรเจนก็จะเป็น Refilling Station เยอรมันก็ install แล้วนะคะ กำลัง install เพิ่มเรื่อย
อือฮึ
ๆ มีเยอะ
ค่ะ
เหมือนเราเคยคุยกันใน หนึ่ง อี พี จำนวนเยอะมากเหมือนกัน
ใช่ ใช่ ทีนี้มีเมื่อกี้
อุตสาหกรรม อันนี้ Transportation
ค่ะ
นอกจากนั้นก็เรื่อง เอ่อ ใช้ในบ้าน ไฟ อะ
อา
ใช้พลังงานไฮโดรเจนเอามาปั่นเป็นไฟฟ้าได้
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วก็ เอ่อ การขนส่งแล้ว พลังงานไฟฟ้า และพลังงานความร้อน อยู่ยุโรปเราต้องใช้ความร้อน ก็ใช้ไฮโดรเจน
ใช
ทำให้เป็นพลังงานความร้อนได้เนาะ
่
แล้วอุตสาหกรรมทั่วไป
อืม
เช่น อุตสาหกรรมเหล็ก อย่างเงี้ย
อา ค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วเมื่อกี้แวบ ๆ เหมือนจะเคย ได้ยินพูดถึงเรื่องของโครงการ Green Octopus อยากให้
อา
อธิบายให้ฟังนิดหนึ่ง
อืม
ปลาหมึกสีเขียวนี่คืออะไรคะ เป็นเพื่อนกับ
หารูป
Greensauce หรือเปล่า?
ๆ
<chuckles>
<chuckles> เพื่อนเราเอง
อ๋อเจ้าหมึกเขียว <chuckles> หมึกเขียวค่ะ
เป็น <unintelligible> นะคะ
โอเค
ก็เป็นโครงการใหญ่ของยุโรปเนาะที่จะเชื่อมหลาย
อือฮึ
ๆ ประเทศในยุโรป โดยเฉพาะทางยุโรป อ่า ตะวันตกเฉียงเหนือ ก็คือเยอรมัน เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม แล้วประเทศอะไรอีกเนี่ย
ค่ะ
มองไม่เห็น
หลายประเทศ Luxembourg ด้วย
Luxembourg ฝรั่งเศส
อืม
เชื่อมต่อกัน เพื่อให้มีท่อ เขาเรียกว่าไฮโดรเจนข้ามพรมแดน
อือฮึ
ก็มีทั้งท่อส่งถ้าเป็นไปได้
ค่ะ
และก็การ transport ทาง
อืม
เอ่อ รถทรักทาง ทางรถ ทางเรือ อย่างเงี้ย เป็น เป็น case study ว่าทำได้จริง Efficiency เท่าไร เกรซไป Exhibition ล่าสุดที่ Brussels
ค่ะๆ
เกี่ยวกับไฮโดรเจนนี่แหละ เป็นของ อี ยู ว่าทุนของ อี ยู เนี่ย หลาย ๆ บริษัทหรือ เอ่อ หน่วยงานวิจัยเอาไปแล้ว
อือฮึ
แล้วผลิตอะไรบ้าง ไม่ใช่แค่หน่วยงานวิจัย City ของ Graz ออสเตรเลีย อย่างเงี้ย เขาก็โชว์ให้ดูเลยว่า City เขา install ไฮโดรเจนไปแล้ว อือ
อืม
สวยงามมาก
แล้วทีนี้อีกคำถามที่ต่อเนื่อง อาจจะเกี่ยวเนื่องกับ Green Octopus เหมือนกัน คือว่าทำไมความ การร่วมมือกันระหว่างประเทศเนี่ยถึงมีความสำคัญกับการทำให้นโยบาย ก Green Hydrogen มันเป็นไปได้ อืม
เพราะว่า เพราะว่าถ้า เราทำหลาย ๆ ประเทศพร้อมกัน หรือ
ค่ะ
ถ้ามองว่าหมู่บ้านนี้ทำ แล้วทั้งประเทศไม่ทำ
อืม
อย่างเงี้ย ก็ทำไปคนเดียว คนน้อย การพัฒนาก็ช้า แต่ถ้าเผื่อทำหลาย
อืม
ๆ คนช่วยกันทำ ทำพร้อมกัน ก็เวลาเรามา conference เราก็จะมาแชร์ความรู้ว่า ยูทำแล้วได้ผลมายังไง เอามาเทียบกันหน่อยซิ หรือมีวิธีการที่แตกต่างกัน
อืมเหมือน
อย่างงี้ การพัฒนาเทคโนโลยีก็จะเร็วขึ้น แล้วก็เป็นการแชร์ทรัพยากรมนุษย์ ทรัพยากร แล็บ แชร์กัน เป็น ทำให้การพัฒนาเนี่ยเพิ่มเร็วขึ้น แล้วก็เรื่องนอกจากเทคโนโลยีแล้วก็จะมีเรื่อง Policy การสร้างมาตรฐาน กฎหมายระเบียบให้สอดคล้องกันนะคะแล้วก็เรื่องอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ค่ะ
realistic ก็คือเรื่องการค้าระหว่างประเทศจะได้ราบรื่น
อืม
ในเมื่อมีมาตรฐาน
อืม
อ่า มาตรการสอดคล้องกัน
ใช่ ๆโอเค
อืม
งั้นเห็นภาพเนาะ มัน มันไม่สามารถที่จะแบบหมู่บ้านหนึ่งสะอาด แล้วหมู่ บ้านหนึ่ง ไม่ได้ใช้พลังงานสะอาด ก็ อะไรนะ คาร์บอนมันก็กระจาย
มัน
หรือว่า
มันมี
ม
Case Study ของรถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้วว่า อ่า แต่ละคนทำรถยนต์
อืม
แต่ว่าไอ้ ท ปลั๊กชาร์จเนี่ย สมัยเมื่อ สิบ ปีที่แล้วยังไม่เป็นมาตรฐานเดียวกันเลย
อืมคนละหัว ใช
ใช่ ตอน่นี้ที่แท็งก์ อ่า ที่ชาร์จ ตอนนี้เป็นมาตรฐานเดียวกันแล้ว อือฮึ
แม้แต่ไอ้สายชาร์จโทรศัพท์อะค่ะ จีก็ยังได้ยินว่า ก็เป็นอีกหนึ่งที่
ตอน
อัน
ตอนนี้บังคับแล้ว
มาตรการหนึ่งที่ยูโรบังคับว่าต้องใช้หัวเดียวกันแล้ว เพราะมันทิ้งขยะเยอะมากเลยอะ
ยู เอส บี-C ใช่ จะได้ไม่ต้องทิ้งสาย
อืม
ใช้สายเดิม ยูส่งมาแค่ device ใหม่
ใช่
ไม่ใช่แค่โทรศัพท์ ตอนนี้ทุก device ในยุโรปยูต้อง ยู เอส บี-C เท่านั้น
อืม อันนี้ก็เลยเห็นความสำคัญว่า ทำไมมันต้องทำ ทำกันเป็นระบบ ต้องทำร่วมกันน่ะ เพราะว่าไม่งั้นมัน มันไปคนเดียวไปก็ไปช้า
ใช่
แล้วแบบมันไม่เห็นผลด้วย ต้องไปพร้อม
เพิ่มเพิ่มขยะอีกนะ
ๆกัน
<chuckles>
ใช่ ใช่ค่ะ มาที่คำถามสุดท้ายแล้วค่ะเกรซว่า อนาคตของไฮโดรเจนสีเขียวใน ใน ในยุโรปเนี่ยจะเป็นไปยังไงคะ จา จากมุมมองของเกรซ
อ๋อ
อือฮึ
เกรซฟัน ฟันธง อาจจะไม่ใช่มุมมองของเกรซ
<chuckles>
แต่ว่าสรุปมาจาก เอ่อ เอ็กซ์เพิร์ต หรือหน่วยงานที่ทำงานทางด้านนี้อยู่นะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าสหภาพยุโรปเนี่ยให้ความสำคัญกับการพัฒนาไฮโดรเจนสีเขียวจริงจังมาก
อืม
แล้วก็จะมีบทบาท ตัวไฮโดรเจนสีเขียวจะมีบทบาทสำคัญในการแปลง เปลี่ยนแปลงพลังงาน ก็คือ Energy Transition rely on เอ่อ Green Hydrogen only นะคะ
อืม จริง ๆ ก็เหมือน เหมือนกับอาจจะแบบเป็น เป็นเสริมเนาะ เพราะว่าจีนั่งอยู่ฝั่งสแกน สแกนนี่ก็เขาจะไม่ใช่ ท เอ่อ อาจจะไม่ได้มีบทบาทมากใน ในสหภาพยุโรป ไม่ใช่ทุกประเทศ ก็คืออย่างนอร์เวย์เป็นต้นเนี่ย ก็ยังคิดว่านอร์เวย์เองก็ชอบจะ pro อะไรที่เป็นพลังงานจากลม หรือจากสิ่งที่เขามีอะ ส่วนสหภาพยุโรปเขาก็จะ pro เรื่องของ Green Hydrogen เดนมาร์กนี่ก็จะ pro ในเรื่องของพลังงานจาก จากลม หรือว่า อ่า ถ้าไอซ์แลนด์ก็พลังงานจากความร้อนใต้พื้นพิภพ
อืม
ท แต่ท้ายที่สุดอะ มันเหมือนกับว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็มุ่งไปทิศทางเดียวกัน คือจะทำยังไงให้มันปล่อยคาร์บอนน้อย แต่ว่าอันไหนที่พอจะเป็น potential ในการทำให้เกิดเป็น business ในอนาคตเนี่ย เขาก็จะพยายามแบบดันด้านนั้นน่ะ เพราะจีรู้สึกเหมือนกันว่าเรื่อง Green Hydrogen เนี่ย
อืม
นอร์เวย์พูดเหมือนกัน แต่พูดไม่หนักเท่ากับทางฝั่งยุโรป ฝั่ง ฝั่งเยอรมัน สเปน หรือว่า เอ่อ ฝรั่งเศสฝั่งนู้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แต่ว่าอเมริกาเขาจะเจาะน้ำมันต่อ
อืม อ๋อ เดี๋ยวอีกนาน
<chuckles>
เดี๋ยวมัน จีว่าก็เหมือนที่เราคุยกัน อี พี ก่อน ๆ เนาะว่า มัน มัน มันยากอะ สหภาพ ประชา ประชาคมโลกมันก็ต้องออกมาลุกฮือสักอย่างอยู่แล้วแหละ มัน คือถ้าจะ เนาะ มันก็ ย ยังไงอะ สมมุติว่าเรือ
<chuckles>
สมมุติว่าเรือ เอา เรา เราถนัดเรื่องคุยเรื่องเรือเนาะ เรือเกรซไม่ได้ใช้น้ำมันที่แบบสะอาด อย่างเงี้ย ก็เข้าน่านน้ำเราไม่ได้ไง มัน มันก็โดย โดยพฤตินัยมันทำได้ยากอยู่ดีอะค่ะ แต่ว่าคู่ค้าของคนที่เขาขายน้ำมันอาจจะไม่ใช่กลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว อย่างเช่น ที่ ที่ ที่เหมือนที่เรา เราคุยกัน หลาย ๆ ประเทศยังไม่พร้อมจะเปลี่ยนผ่าน ก็ยังเป็นลูกค้าประจำของอเมริกาได้อยู่
อืม
แต่ก็ต้องดูกันต่อไป
อือฮึ
อืม
<chuckles>
ต้องดูกันต่อ คือเราจะไม่เปลี่ยนได้ยังไง ในเมื่อเรา บ้านเราร้อนขนาดนี้แล้วอะ เราจะไม่หาน้ำมาดับไฟเหรอ
<chuckles>
มัน มัน
เราอยู่คนละโลกกัน <chuckles> โลกหนึ่งอาจจะไม่ร้อนเท่าบ้านเรา
ใช่ไหม ใช่ไหม เออ ก็เนาะ อเมริกาเขายังไม่ร้อนก็ได้มั้ง เดี๋ยวรอดูต่อ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณเกรซมาก
อ๋อ วันนี้วันนี้ขอบคุณมากนะ
ๆเลย ค่ะแล้วยังไง
<chuckles> Have a nice dinner ค่ะ
เจอกันอี พี ต่อไปค่ะเช่นกันนะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
<chuckles>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ